ผมเป็น CK นะตอนนี้อยู่เกม Minecraft นะตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟมินิเกมไม่ได้อยู่ในเกมในทุย Minecraft เฉยๆนะครับก็อยู่เซิร์ฟคนอื่นนะครับผม ในมินิเกมนี้ครับเป็นดาบสองดาบนี้ครับผมก็ใครก็รู้ดีนะครับ เพราะผมไม่ค่อยทำอะไรมาเข้ามาเพื่อมาผ่อนคลายนะอยากเล่น RV เป็นชาวก่อนนะครับ ก็ หมดร้อนนะมาคลายมาผ่อนคลายเฉยๆนะครับ ก็ใครไม่อยากดูอะไรผมไม่ได้เกมนะครับไม่ต้องนะครับผ่อนคลายเฉยๆนะ เสียงดังเกินไปไม่ได้เขาจะเดี๋ยวมีคนด่า เงียบๆหน่อยนะถ้าใครผมไม่ได้ยินเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีคนอยู่เยอะเลยนะบ้าน ไปเชิญหน้าบ้านดิ ดูก่อนเมื่อไม่ได้ยินเสียงใครมาพูดอะไรดังนั้นนะ ก็ตกพักก่อน โอ้อยาก พามาไม่ปาไม่ติดเป็ด ผมอยากทำงานอายุเท่าไหร่13อายุเท่าเราเหมือนกันเนี่ยก็จะ easy ปังกว่าห้องไอ้สัส บาร์มันติดเป็ดวะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Fuck Back cat man he เอามาทำพี่มึงดิเอาปอกของมาได้ไงวะ แอนอายุเท่าไหร่ โอเคชุดหนังมาคนมาดีอยู่ อะ10หรือ11โอ้ไอเด็ก ไอเด็ก ดูก่อน เรา13เฮ้ยติดไปแล้ว ผมก็เท่านั้นแหละ เรา13มาอีกเอ้ยเวียไปแลกปลาไปดีกว่าแซ่ อ๋อ แลกของหน่อย แลกหน่อยแลกของหน่อย ตีกว่าห้องเลย มีสองตัวโยม จะเอาไหม จะเอาไหม กางเกงหนังมาก็จะ easy ให้อะไรอะ ให้ดินทีนี้กูตบเลยเฮีย เอาอะไร เอา ตีบวกนี้แล้วกันนะตีบวก ตีบวกตีบวก ตีบวกไปตบปลานะ ก็ GG นะครับตีบวกทำไมเหรอแอจำได้เปล่า ตีบวกทำไมเหรอเพราะว่า ถ้าไปตบปลามันตบเยอะนะก็ยิ่งดีนะก็เลยตบรัวๆนะ เย้โอ้โห ตบรัวๆเลย ไปแล้ว อันนี้มีปลาเยอะแน่ เนี่ยตบรัวๆเลย นี่ตบรัวๆ GG นะ เดี๋ยวจะเอาดาบนะครับจะเอาดาบนะ เอาดาบไปทำอะไรเอาไปตีนะใครดื้อนะตีเลย ใครมากวนปลากระเป้าโอ้ยยีหน่อย ใครมากวนตีนะแม่งตีตายเลยนะผม โอ้โหโอ้โหได้ไม่ต้องเอาธนูนะเอาแต่ลูกธนูพอ GG สิ ถ้าสมุดเอนชานนี่ก็ยิ่งดีนะไม่ให้ โคตรจะดีแล้ว แล้วบอกมันเล็กมันมีปลาได้ไงวะ อันไงกะไว้แล้วต้องมีสมุดเอนชาร์ตมานะผมจะบอกว่าถ้ามีสมุดเอนชาร์ตนี่จะโอเคเลยเอาไปแลกได้มึงมาพอดีเลยว่าแต่โอ้ ดีแล้วดีแล้วผ่อนคลายหน่อย อยากมีงานทำ ไอ้คนที่มีงานแล้วก็กากนะ คนที่อยากขอทำงานนะกากไปนะไม่ยอมอดทนนะ แต่ผู้หญิงเนี่ย ตอแหลแสบ อันนี้อะไรเนี่ย ร้านอาหารเหรอ เอาเนื้อหมู เนื้อหมู ได้กลับสู่เป็นชาร์จทุยไม่ใช่ ได้กลับสู่เป็นชาร์จนะจ๊ะ มี อะไรนี่มี ไปละ ขอเหี้ยอะไรเนี่ย สร้างบ้านเหรอ นี่เหรออ๋อหมูอ๋อนี่ไง เนื้อหมูเนื้อหมูโอเคเราขอดาบนะ แลกของ
ไอ้กูเลือดนะ What the fuck ไปมึงวางกับดัก
เป็น ผู้จะแลกของไอ้เป็ดเอ้ยเมื่อกี้น้องมานะครับก็ใครได้ยินเสียงน้องก็ easy นะ อีบ้าอะไรไงสัส แลกของ แลกของผมกะว่าผมจะเปิดเซิร์ฟนี้กันนะครับผมมีอยู่นะแต่ว่าไม่รู้หายไปไหนแล้ว ก็ผมได้ game mode นะครับก็ นะก่อนที่ผมไม่ได้เกมตอนผม cast ไปยังตอนผมไม่ได้ game mode ทีนะ ไม่รู้เป็นไรนะผมเข้าเป็นเนี่ยแต่ว่า game mode เป็นแหละแต่ว่ามัน game mode ไม่ได้ไม่รู้ทำไมก็เลยใช้ command block นี้ใช้ game mode ได้ก็ EE นะ easy เลย ตกปลารัวๆเลย ผมเยอะไม่เกี่ยวนะ
ทำไมแทงตรงนี้เหรอ แทงตรงนี้มาเลยใช่ไหม
มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย ก็ ตูเป็นชาย กูเป็นหญิงใครถามมึงแสดกูแลกของไอ้เป็ดไอ้มึงร้านปิดอะไรตอนนี้ฟักเพชรคอแม่งอะไรเที่ยวแม่งแม่งฟักแล้วไอ้แม่งไอ้สัตว์ฟักฉันไม่เอาไหมไอ้ อันนี้ไม่ลองแรปนะด่าเฉยอินทา มึงออกไปดิสัตว์ มึงรอได้ไง ของไปลอย อะไรมองทำไม ไอ้ทำอะไรมึง <laughs> โอ้ ก็เซิร์ฟนี้ก็เซิร์ฟปัญญาอ่อนหน่อยนะครับผมก็มันตกปลาเฉยๆมันผ่อนคลาย นะ แล้วเล่นอะเดี๋ยวเล่น ROV ไปอีกก็หัวร้อนไปอีกนะ ผมยิ่งหัวร้อนกับเกม Minecraft GTA อยู่ได้นะ ก็คนที่รู้นะว่า GTA มันเป็นยังไงครับก็ เป็นเซิร์ฟ GTA แหละนะเป็น Minecraft นะมีเซิร์ฟมินิเกมเองนะครับผมก็ คนที่ไม่รู้จักก็กากนะ ไม่ทำงานอะไรอยู่มั่นเนี่ยตกปลาเล็กของ ETC นะ กูเป็นอัสซิน เฮียยอมแพ้ใคร เมื่อไหร่จะระเบิดเนี่ย ตอนแรกของ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกันเพื่อเป็นการทำหน้าปกคลิปนะ เอาไปทำหน้าปกคลิปถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน โอเค นี่ก็จะโหด easy เดี๋ยวเราต้องทำแบบนี้ด้วยเราชุดเกาะออก ชุดเกาะออกน้ำติดอะไรนะ เดินตรงนี้สักหน่อย โอเคได้อยู่ไป เอาไอ้นี่ออกนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังแบบนี้ครับ นี่แต่ว่าจะเหลือไอ้ที่นี้หน่อย เพราะไม่แปลกใจก็ไว้ตรงนี้นะ มุมนะ บันทึกเลย โคตรจะ easy หรือว่าค่อยบันทึกแล้วกันนะครับโอเคต้องจบลาไปก่อนนะครับใครชอบใจกดไลค์กด subscribe ตั้งทีต้องลาไปก่อนนะสิครับ bye มาเล่นได้นะเซิร์ฟผมเปิดอยู่นะครับก็ 1.0.7 นะครับผมก็มาเล่นได้นะครับผม ตอนนี้เลยก็ได้นะก็ผมเปิดอยู่นะผมก็เปิดอยู่นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่ของผมนะครับใครหัวร้อนอย่ามาด่าได้ออกแม่งเลยเหี้ยนะโอเคบ๊ายบายโจ๊ะโจ๊ะ ตะก่อย ไปกดผิด